สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโลกทั้งหมด ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ <laughs> วันนี้เราก็คิดถึงพี่ๆน้องๆนะคะ เราไม่คิดถึงพี่ๆน้องๆ จริงๆก็คิดถึงทุกวันนั่นแหละนะ คิดถึงคนบนโลกใบนี้ทั้งหมดเลยนะ ที่อยู่พื้นแผ่นดิน ที่เดินอยู่เหมือนมดเหมือนแมลงไม้เนี่ย <laughs> พระอาจารย์ธีร พระไร้นามท่านบอกว่า เราลองดูนะ ขึ้นน่ะ ลองขึ้นน่ะ ลองนึกภาพนะ เรามองลงมาตั้งแต่ข้างบนน่ะ ข้างบนต้นตาล ข้างบนต้นตาล เดี๋ยวก็มองลงมา ว่าเราจะเห็นคนเหมือนมดอะเนาะ จริงๆนะ ขนาดเราลองนึกดูดิ เราไปนี่ เราไปประตูน้ำใช่ไหมอะ พอเราไปประตูน้ำ เราเห็นคนเดินจากประตูน้ำเห็นไหม เดินประตูน้ำที่ไปซื้อของ เดินห้างเลยก็ดีนะ ที่เขาไปแย่งชิงกันในการซื้อของมาขายกันนะ เหมือนมดเลยเนาะ ลองดูดิ <laughs> น่าสงสารนะ แต่ก็ต้องหาอย่างนั้นแหละถูกแล้วเนาะ หานั้นไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันหาดักดานหาอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ได้ ต้องฟังธรรมด้วยนะ ต้องฟังธรรมด้วย เพราะวันหนึ่งสิ่งที่เราหามาได้อะ มันคือความทุกข์ทั้งหมดเนาะ ตอนแรกอะมันขายของดีมันก็ทุกข์ โอ้ยมันก็สุขอยู่หรอกเนาะ มีความสุข แต่มันขายของที่มันตั้งเอาไว้ไม่ได้ดังใจมันอะ มันทุกข์นะบอกให้ โคตรจะทุกข์เลยนะบอกให้ อุปมาอุปไมยอย่างสมมติว่าเรา วันนี้เราได้ขายของ 5,000 ใช่ไหม ได้ 5,000 พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ขายของได้ 500 <laughs> ฝนตกเครียดเครียดนะแบบเนี้ย เข้าใจปะ มันเครียด เอ๊ะ วันนี้ขาดทุนเว้ย ทำไมขายไม่ได้วันเนี้ย ขาดทุนเลย ขาย 500 ไม่ได้นี่เลย ไม่ได้ค่าร้านเลย มันว่า แต่มันไม่นึกถึงว่าตอนที่มันขายได้ 5,000 ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันอยู่ไหนวะ อะไรเงี้ย มันนึกไม่ถึงใช่ไหมคะ มันจะเอา เห็นไหมอ่ะ มันจะเอา คนมันจะเอา มันเกิดมา มันจะเอา มันจะเอา เข้าใจไหมอ่ะ ขายไปขายมาก็มีหนี้มีสินเนาะ ทำไมมันถึงมีหนี้มีสิน มันจะไม่มีหนี้มีสินได้ยังไง เดี๋ยวก็ซื้อบ้าน ซื้อรถ ผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ใช่ไหมอ่ะ ผ่อนรถ อันแรกก็ผ่อนรถ เพื่อที่จะใช้รถไปซื้อของ ไปซื้อของ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ เพื่อที่จะไปขาย เอากำไร เอากำไร ถูกไหมอ่ะ เอากำไรเพื่อที่จะได้เงินน่ะมาซื้อบ้าน คนบนโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> พอซื้อบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย ซื้อรถแล้วนะ แล้วก็ซื้อบ้าน ตอนที่ซื้อบ้าน ตอนที่ซื้อรถก็ขายดีดี แต่ตอนที่ซื้อบ้านเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันขายเงียบจังวะ ว่างั้นนี่ เป็นหนี้เป็นสิน ไปกู้ธนาคารหลายล้านใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ก็ทุกข์ ทุกข์สาหัส มองดูสิว่าใครอ่ะมันทุกข์อ่ะ ไอ้ที่มันทุกข์อยู่ภายในอ่ะ ใคร เอ๊ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่ได้ทุกข์นี่ ลองเอามือไปจับดูดิ ไปจับแบบเนี้ย เนี่ยมันไม่ได้ทุกข์เลยนะเนี่ยมันไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยแต่ที่รู้สึกอะคือใครเนี่ยรู้สึกเนี่ยจับดูนี่เนี่ยจับดูเนี่ย ใครรู้สึก ไอ้รู้สึกอยู่ข้างในอะใครเนี่ยรู้สึกอะมันรู้สึกอะ ไปดูดีๆไอ้ตัวรู้สึกอะมันก็ไม่ใช่เรา ไอ้ตัวที่มันปรุงแต่งมันคิดคิดคิดน่ะมันก็ไม่ใช่เรานะคะ ทำยังไงถึงจะเห็นนะว่าไม่ใช่เราเนี่ย ทำยังไง มันก็ต้องไปฟังธรรมพระอาจารย์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ก่อนอันดับแรกอะเพราะคนบนโลกใบนี้นะ มันบรรลุธรรมด้วยตัวเองไม่ได้นะบอกให้ จะต้องมีคนมาบอกมาสอน เป็นแนวทางก่อน นะคะถึงจะเห็นตัวเองว่างใสบริสุทธิ์ อ่ะ ใสบริสุทธิ์ อ่ะใสบริสุทธิ์คืออะไร ก็ ใสความใสบริสุทธิ์ก็คือแบบนี้ไงอย่างสมมติว่าเราอ้าปากสมมติว่าเนี่ย น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม เห็นไหมพระไร้นามครับ มันก็ว่างโล่ง มันก็ใสบริสุทธิ์อยู่ตรงปลายริมฝีปากมันอะ เนี่ย ทำไมมันถึงใสคือตอนนั้นต่อจากตรงนั้นอะน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ คือเจ้าค่ะเนี่ยมันไม่มีความคิดนึกอารมณ์ปรุงแต่งต่อนะ ไม่มีนะลองสังเกตดูดิ มันจะว่างมันว่างจากการปรุงแต่งตรงนั้นน่ะเรียกว่าว่างจากโลกความคิดปรุงแต่งปลายผมจนปลายเท้าเนี่ยเรียกว่าโลกปรุงแต่ง นี่นะคะ เนี่ย พอว่างเสร็จปุ๊บตรงนั้นแหละขณะจิตนั้นเนี่ย มันโล่งมันเบามันใส บริสุทธิ์สงบนิ่งอยู่ตรงนั้นนั่นเรียกว่าจิตต้นกำเนิด <coughs> จิตเดิมแท้ <coughs> นิพพานธาตุนิพพานขันธ์อะไรก็แล้วแต่พูดไปพูดได้หมดอะตรงนั้นมันไม่มีอะไรมันว่างมันโล่ง คนเข้าถึงตรงนี้มันจะร้องไห้งากนะไม่ใช่ไปนั่งแบบนี้แล้วไปเห็นตรงนั้นไม่ใช่เรื่องแบบนั้น มันเห็นตรงที่มันว่างอยู่เนี่ย ตรงนี้เราเคยเห็นหลายครั้งนะ เราจัดของอยู่จัดของเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามันนึกเนี่ยมันนึกขึ้นไปหาคนอื่นเองคนข้างนอกเอง พอนึกเสร็จปุ๊บมันหยุดขนาดที่ไอ้บ้าเราไปเห็นตรงนั้นน่ะ กำลังมันมากขึ้นมันก็ได้ไปเห็นตรงนั้น นั่นน่ะเรียกว่าจิตต้นกำเนิดจิตใส บริสุทธิ์ตรงนั้นอันนั้นน่ะ เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บ ความคิดปรุงแต่งอะทีเนี้ยอันนั้นน่ะตัวหนึ่งนะ ใสบริสุทธิ์คือตัวเราเปรียบเหมือนตัวเราคือต้นกำเนิดเปรียบเหมือนตัวเรานะตัวนั้น เสร็จปุ๊บ ไอ้ความคิดปรุงแต่งคืออะไรความคิดปรุงแต่งก็คืออ้าปากพูดแบะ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 ที่แม่แม่แม่แบะแบะเนี่ยปากเนี่ยที่มันไม่มีเสียงเนี่ยเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง เรียกว่าความคิดปรุงแต่งนะ บางคนนะปฏิบัติอย่างโง่และไม่เคยเห็นนะความคิดปรุงแต่งไม่รู้ด้วย อ้าปากพูดมาทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวันใช้อยู่ทุกวันไม่รู้ด้วยว่า ฟันบนฟันล่างไม่เคยขยับ มีแต่ขา ไม่เคยขยับเนี่ย ไม่เคยโยกเยกเลยนะ มันจะโยกเยกก็ตอนนู้นตอนถอนทิ้งอ่ะ เป็นฟันผุฟันเน่าเนอะ <laughs> มันมีแต่ขากรรไกรขยับขึ้นข้างบนนะทุกวันเนี่ย ขยับอยู่แค่เนี้ย เสียงก็อยู่ไหน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ได้ยินก็หายไป เนี่ยเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง แต่ทีนี้ความคิดปรุงแต่งนี่มันอาศัยกาย กายคืออะไรเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่อ้าปาก แบะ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  <laughs> เรียกว่ากาย ที่มันนี่เนี่ยเรียกว่านี่กายกายเนี่ยกายที่มันจับได้เนี่ยเรียกว่ากาย ที่มันโตด้วยอาหารก็ดีที่มันกินกินเข้าไปเนี่ย มันโตด้วยผักผลไม้อย่างเงี้ย เรียกว่ากาย เนี่ยมันอาศัยกันอยู่ ไอ้จิตว่าง เมื่อกี้เนี่ยจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์มันรู้เนี่ย มันอ้าปากพูดเนี่ย มันก็รู้ มันก็วาง ไอ้ปรุงแต่งที่มันปรุงแต่งเนี่ย ที่มันไม่มีเสียงเรียกว่าจิตปรุงแต่ง ไอ้ปรุงแต่งมันก็ปรุงจนเราตายนั่นแหละ <laughs> มันปรุงเราจนตายนั่นแหละ บอกให้มันมีหน้าที่ปรุง แต่มันไม่มีตัวตน มองดูสิ เรามองเห็นคนพูดเนี่ย มองใครพูดวะ ใครพูดเนี่ย ขนาดไม่อ้าปากพูดนะเสียงอยู่ในใจเป็นเรื่องเป็นราวเลย เสียงอยู่ในใจเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ บอกให้ เห็นไหม ถึงมันไม่อ้าปากก็ได้ ก็ดี อย่างสมมติว่าเราไปอ่านหนังสือเนี่ย ไปอ่านว่า อีบ้าเอ้ย สมมตินะ คนอื่นนะมันพิมพ์มาให้นะ ในข้อความ อีบ้า มึงไม่ตื่นเหรอ นั่นน่ะ ใครอ่านน่ะ ใครอ่าน ใครเข้าใจอ่ะ ไปดูดิ เราอ่านหนังสือโดยที่ไม่อ้าปากพูดอ่ะ เราก็คือจิตว่างนั่นแหละ เราไม่มีตับไตไส้พุงที่พ่อแม่ตั้งให้อ่ะ คนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้ว เนี่ยของเรานะลูก พ่อเรานะลูก บ้านเรานะลูก เรือนเรานะลูก อ้าว ไปต่อ ไปตรงนี้ต่อ เสร็จปุ๊บ พอเรามีบ้านมีเรือนอะไรอย่างเงี้ย มีหนี้มีสินน่ะ เราก็ต้องใช้เขานะ ถึงเราจะเห็นธรรม รู้ธรรม เข้าใจในธรรมมากเท่าไหร่ หนี้ในสมมติเราก็ต้องใช้เขานะ เข้าใจไหม ไม่ใช่แบบโอ๊ยมาเห็นธรรมรู้ธรรมไม่ใช้หนี้เขาไม่ได้ ก็หนี้มึงหามาเอง มึงสร้างมาเอง มึงเข้าใจไหมอ่ะ มึงสร้างมาเอง มึงกู้เขามาเองอ่ะ เข้าใจไหม มึงก็ต้องหาเขา มึงก็ต้องตะบี้ตะบัน ไปยืมเขามา มึงก็ต้องตะบี้ตะบันนะ หาไปใช้หนี้เขา หาใช้หนี้จนตายหน่อยน่ะ ก็มึงใช้เงิน ก็มึงเอาเงินเข้ามาแล้ว ไม่ใช่ว่ามันว่างมันโล่ง ไม่ใช้เงินเขา มึงจะบ้าหรือเปล่า โดยสมมติอ่ะ มึงใช้ปกติ มึงเข้าใจไหม <laughs> มึงใช้เขาปกติ แต่ที่ไม่ปกติ คือมึงก็ทำตัวสบายๆ มึงก็ไปคุยกับเจ้าหนี้เขา มึงเอาเงินมาเท่าไหร่ ใช่ไหมอ่ะ มึงเอาเงินมาเท่าไหร่ มึงยืมเขากี่ปี มึงก็ต้องไปคุยกับเขา ไม่ใช่ว่า โอ้โห มึงรู้ธรรมเห็นธรรม มึงไม่ใช้หนี้เขา อันนั้นมันความคิดของมึง นะ กูบอกให้ <laughs> กูฟาดมึงทีหนึ่ง เขาก็หาจะตายกว่าจะได้เงินมากี่ล้านกี่ล้านอ่ะ ให้มึงยืมมันก็บุญตายห่าแล้วอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ ให้มึงยืมแล้วมึงก็เอาเงินไปใช้หมดอ่ะ พอใช้เสร็จปุ๊บความคิดมึงก็ผุดขึ้นมาว่ามึงไม่อยากใช้หนี้ มึงจะบ้าหรือเปล่า ฮะ <laughs> ขอด่าทีหนึ่งไอ้พวกนี้เข้าใจไหม มึงรู้ธรรมหรือไม่รู้ธรรมมึงก็ต้องใช้หนี้เขาเข้าใจไหมก็มึงเอาเงินเขามาน่ะเงินเข้ามาก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเข้าใจไหมคะ ในสมมติเราทำปกติ นะทำปกติทำทุกสิ่งทุกอย่างปกติแต่จิตมันพ้นกายมันพ้นโลกมันเข้าใจว่าโลกเนี่ยมันไม่ใช่ของของเราปฏิบัติธรรมอ่ะเพื่อที่จะเห็นว่าปลายผมปลายเท้าไม่มีเราเกิดขึ้นมาเข้าใจไหมให้เข้าใจด้วยนะ <laughs> อย่าให้กูด่านะเรื่องหนี้เนี่ยเข้าใจไหมมีหนี้ก็ต้องใช้เขาปกตินั่นแหละใช้จนตายหนุนจนหมดหนี้หนุนบอกให้เข้าใจไหมหมดหนี้ก็สบายโอเคนะเรื่องนี้เข้าใจกันนะ